สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมมี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านนะครับ อยากจะมาแนะนำให้กับคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านอีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้มันเป็นเครื่อง ชงกาแฟนะครับ ขนาดมันก็กระทัดรัดสามารถใช้ในบ้าน แล้วก็สามารถใช้ในออฟฟิศได้นะครับ เป็น Duchess นะครับ Duchess สามพัน นะฮะ อันนี้แรงดันน้ำสิบห้าบาร์นะฮะ ผม ซื้อมาจาก Shopee ในช่วง flash deal ก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะฮะ ก็ รูปร่างก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้าง แล้วก็วิธีใช้งานนะครับ ใช้ยังไงยากไหมนะครับ คุ้มค่าที่จะซื้อมาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองดูกันเนาะ อันนี้เป็นเครื่อง ชงกาแฟนะครับ Duchess สามพัน นะฮะ ก็เขาก็จะมี ของแถมมาด้วยในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น ช้อน ตักกาแฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ กดกาแฟผงนะครับ ให้ลงกับฟิลเตอร์ นะครับ อันนี้เขาแถมมานะฮะ ตัวนี้จะเป็น ฟิลเตอร์ นะครับ มีแถมมาสองอันนะฮะ ก็จะมีขนาด หนึ่งช็อต แล้วก็ สองช็อตนะฮะ ในเนี้ยเขาก็จะเขียนไว้ ทั้งสองอันเลยนะว่า ใส่กาแฟได้ max ประมาณนี้นะ นะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีสองอัน ส่วนอันนี้จะเป็น ก้าน ชงกาแฟ เนาะ ตัวเนี้ย ที่เราจะเอาไปใส่กับเครื่อง นะครับ วัสดุ แข็งแรงทนทานอยู่นะครับ สามชิ้นนี้มันจะแถมมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องของ Duchess สามพัน นะฮะ ก็จะมี ถาดตัวนี้มันสามารถแยกออกได้เนี่ยนะครับ เป็นถาดกันน้ำล้น นะฮะ เนี่ยเราก็เอาไป แยกทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ ด้านหลังมันจะเป็นที่ใส่น้ำ ฮะสามารถ ดึงออกมา ล้างได้นะครับตัวเนี้ย ใส่น้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะทีแรกมันจะมีจุก สีส้มๆตรงนี้เราก็ดึงออกนะครับ เวลาใส่แล้วก็ ก็ประกบเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้น้ำมันก็จะไหลลงในตัวเครื่องหากเวลาเราจะเติมน้ำนะครับเราก็แค่ดึงอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาไปข้างหลังอย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ สามารถใส่น้ำเปล่าไปได้เลย แบบนี้นะ เขาก็จะมีขีดบอกไว้นะครับว่า ไม่ให้เกิน ขีดที่เขากำหนดไว้เนาะ ไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ พอใส่ไปแล้วก็ ปิดเหมือนเดิม อ่าแล้วเราก็หมุน ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เรา จะใช้งานนะครับปุ่มมันจะมีอยู่ สามปุ่มด้วยกันนะครับอันนี้คือปุ่ม เปิดปิดเครื่องนะครับพอเปิดไฟมัน power มันจะเป็นสีแดง นะฮะ ส่วนอันนี้คือ ปุ่มที่จะเลือกทำกาแฟหรือว่า steam ฟองนมถ้าเราจะเลือกทำกาแฟเราก็กดมาฝั่งนี้ส่วนถ้าเราจะ steam ฟองนมแล้วก็กดมาด้านนี้นะครับแต่เราจะต้องรอไฟสองตัวนี้ก่อนนะครับมันก็จะมีไฟสำหรับ coffee การทำกาแฟถ้าไฟนี้สว่างเมื่อไหร่คือเราทำกาแฟได้ ถ้าไฟสีนี้สว่างเมื่อไหร่คือเรา steam ฟองนมได้ อันนี้เป็นปุ่มแรก ก็จะมีปุ่มชั้นที่สองอีกก็คือ ปุ่มสำหรับลูกบิดนี้ จะทำได้ก็ต่อเมื่อไฟนี้ติด นะฮะก็คือหมุนชั้นที่สองนอกจากเราจะต้องมากดปุ่มนี้แล้วเราจะต้องมาหมุนตรงนี้ด้วยนะครับอย่างเราจะทำกาแฟรอไฟติดแล้วเราค่อยหมุนมานะครับจะทำ steam ฟองนมเราก็ต้องรอไฟนี้ติดแล้วก็ค่อยหมุนมานะครับอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ให้ตอนนี้เครื่องมันกำลังต้มน้ำอยู่เนาะ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าไฟสีเขียวนี้ติดแสดงว่าเราสามารถทำกาแฟได้ละอันนี้ผมหมุนมาทางนี้ นะฮะแต่ว่า steam ยังไม่ได้เพราะว่าไฟมันยังไม่ออกอ่ะลองเปิดดูก่อนนะครับ นี่ฮะ น้ำมันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ นะตอนแรกที่ที่เราจะใช้งานเราก็อาจจะ ล้างสิ่งสกปรกที่มันอาจจะอยู่ใน เครื่องก่อนก็ได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะ steam ฟองนมนะครับเราก็กดไปที่ ปุ่ม steam ฝั่งนี้เราก็รอนะครับว่า ไฟสำหรับการ steam มันจะ สว่างเมื่อไหร่ถ้าสว่างเมื่อไหร่ก็สามารถ steam ได้นะครับตัวนี้ก้าน ใน steam เนี่ยถอดได้นะครับถอดไปล้างถอดไปทำความสะอาดได้ นะครับแล้วก็ตรงนี้มันสามารถปรับ มาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับซ้ายขวาขยับได้หมด อันนี้ไฟสำหรับการ steam ฟองนมมันเป็นสีส้มอย่างนี้แล้วแสดงว่ามันพร้อมใช้งานแล้วนะครับเราก็จะใส่นมเข้าไปเนาะแล้วก็ กดอันเนี้ยมาฝั่งนี้นะครับฝั่งที่จะ steam แล้วก็หมุน เจ้าแป้นนี้มาทางนี้ เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นฟอง พ่นออกมาอย่างนี้ นะ อันนี้แสดงว่าเรา steam ได้แล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองทำกาแฟให้ดูนะครับเป็นเอสเปรสโซ่ อ่ะ ถ้าขึ้นสองอันนี้แสดงว่าพร้อมทั้งคู่ นะครับพร้อมที่จะทำแบบไหนก็ได้เลยอันนี้เดี๋ยวขอ บดเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ที่บดกาแฟนี่ก็สามารถซื้อได้ ใน Shopee ทั่วไปนะครับเคยรีวิวไว้นะฮะใคร อยากดูก็สามารถไปดู ได้นะครับ เดี๋ยวขอปรับระดับ กาแฟบดนะครับสำหรับใส่ในเครื่องนี้นะฮะก็ ผมคิดว่าไม่ควรที่มันจะละเอียดเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอุดรูของ ฟิลเตอร์นะครับทำให้กาแฟไหลออกมาช้าเนาะเดี๋ยวผมขอบดก่อนครับ หลังจากบดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ กาแฟมันก็จะอยู่ ในนี้เนาะ ทีนี้ผมก็จะเอาใส่ใน ฟิลเตอร์กาแฟ เทใส่อย่างนี้เลยนะกัน แค่นี้เนาะเดี๋ยว เขาไม่ให้เกินขีดแล้วก็เอาก้าน ที่มันติดกับช้อนเนี่ยนะครับ กดไปอย่างนี้ อันนี้เป็นก้านชงกาแฟนะครับมันก็จะมี เขี้ยวของมันอยู่นะให้เราใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับนะอันนี้เราก็พร้อมที่จะเอาไปชงละ เราก็จะเอาก้านชงใส่เข้าไปข้างใต้นี้เนาะ นี่ พอใส่อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะบิดมา ให้มันอยู่ตั้งฉากกับเครื่องพอดี นะครับอันนี้เมื่อกี้เริ่มเปิด แต่ว่าไฟทำกาแฟมันก็ยังร้อนอยู่นะ ทีนี้ก็จะ ใส่แก้ววางไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะกด มาทางกาแฟนะครับถูกต้องแล้วและส่วนตัวนี้เราก็จะบิด มาด้านนี้นะครับบิดมาด้านนี้ นะเครื่องมันก็จะทำกาแฟให้เราออกมา พอได้แล้วก็ปิด ตรงนี้เนาะ กาแฟให้ได้นะครับเห็นไหม ก็ อุ้ยล้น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 เกือบล้นนะครับ อ่า ดูสวยดี โอเค นะครับต่อไปเราจะเอาไปชงเป็น ลาเต้หรือเอาไปชงเป็น คาปูชิโน่อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วล่ะนะครับ หลังจากเราทำกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาก้าน ชงกาแฟออก นะ นะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดมาทางด้านที่ ชงกาแฟเพื่อ ไล่สิ่งอุดตันนะครับที่อาจจะ อุดอยู่ในรูนะฮะอุดอยู่ในรูนี่นะ นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ผมยัง สามารถชงได้อีกแก้วหนึ่งก็จะ ใส่ไว้ก่อน อ่านะครับเป็นยังไงครับเครื่องชงกาแฟ Duchess สามพัน นะครับอันนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็สำหรับผมนะผมถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเหมาะกับบ้านชงกินที่บ้านไม่อยากไปทานที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถใช้กับ สำนักงานนะครับได้นะฮะขนาดกำลังกระทัดรัดนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับแล้วก็ ฝากกด Subscribe ให้นิดนึงนะฮะมี สินค้านะครับมีเรื่องราวการทำอาหารนะครับมีเรื่องราวการทำงานบ้านอีกเยอะนะฮะในช่องนี้ที่จะมาฝากคุณพ่อบ้านแม่บ้านกันวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ